ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น map ในตำนานอย่าง map Fisch กันนะครับ ก็ในระหว่างรอ 99 คืนอัปเดตผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรนะท่านผู้ชมก็เลยมาจบที่ map นี้นะ ซึ่งในครั้งล่าสุดที่ผมเล่นไปเนี่ยมันก็เป็นตอนที่ Heavenrot มาใหม่ๆเลยนะท่านผู้ชมตาม meta ไม่ทันนะ map นี้ผมไม่ได้เล่นนานละก็เลยกลับมาเล่นสักหน่อย แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันเยอะๆด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ในวันนี้เนี่ยผมจะมาตกปลา exotic เล่นนะ ไม่รู้จะทำอะไรผู้ชม แล้วเกาะนี้เหมือนเป็นเกาะใหม่ด้วยนะ ผมแบบว่าไม่เคยมาเลยท่านผู้ชม ตอนมาครั้งแรกมันขึ้นแบบว่า XP เหมือนเจอพื้นที่ใหม่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผม ขอใส่เหยื่อเพื่อความตกเร็วก่อนนะ ไม่รู้ใช้เหยื่ออะไรดี อันนี้ก็แล้วกันนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะท่านผู้ชม เพราะว่าไม่ได้เล่นนานละ อันนี้ก็ไม่รู้เหยื่อดีไม่ดีหรือเปล่านะ ใส่ไปก่อนนะท่านผู้ชม แล้วก็บางทีเกาะนี้อาจจะเป็นเกาะที่มานานแล้วนะท่านผู้ชม แต่ผมอาจจะจำไม่ได้เอง หรือไม่ก็มาตอนที่ผมเลิกเล่นไปหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม อันนี้ก็ขอเปลี่ยนเบ็ดนิดหน่อยนะท่านผู้ชม เพราะว่าเบ็ดเมื่อกี้มันกว่าจะติดนะ มันต้องเขย่า 2-3 ทีเลยอะส่วนนี้แบบว่าติดทันทีเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็ปลาในเกาะนี้แบบว่าผมยังไม่เคยได้สักตัว แสดงว่าแบบว่าเป็นที่ใหม่สำหรับผมเลยนะ แล้วในช่วงระหว่างที่ผมเลิกเล่นไปเนี่ยเห็นว่ามีบริษัทชื่ออะไรนะท่านผู้ชมแบบว่าดูบิ๊กวะที่มาคุมแบบว่า map นี้แล้วแบบว่าทำ map นี้แบบไม่น่าเล่นนะท่านผู้ชม อันนั้นผมก็มาไม่ทันตอนดูบิ๊กเข้ามาคุมนะ แต่เห็นเขาบอกว่ามันเปลี่ยนจากเกม Fisch เกมฟรีแบบเล่นชิวๆให้กลายเป็นแบบว่า pay to win เลยใช่ไหมท่านผู้ชม ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ด้วยนะ ผมไม่ค่อยได้ตามข่าวเกี่ยวกับค่ายเกมอะไรพวกนี้นะ โอเค กลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าท่านผู้ชม คือผมจะมาตกปลา exotic นะ แล้วดูเหมือนว่าเกาะนี้เนี่ยมันจะมีปลา exotic แค่ตัวเดียวนะ ซึ่ง rate ออกของเกาะนี้ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะท่านผู้ชม แต่ผมตกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วยังไม่ได้เลยนะ ไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนนะท่านผู้ชม แต่ระหว่างตกก็ได้ปลาใหม่ๆเพิ่มมานะทุกคน ผมไม่รู้ว่าจุดตกนี้มันปลาราคาดีหรือเปล่านะ อุ้ยนี่ไงท่านผู้ชมได้แล้ว exotic โหแล้วแบบว่าลบ 90% เลยเหรอแล้วคือมันดิ้นแรงด้วยไงท่านผู้ชม โอ้โห ดูดิ ดูดิ เบ็ดนี้มัน ผมว่ามันก็ค่อนข้างดีเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห แล้วดูปลามันดิ้นดิท่านผู้ชม โห แต่ว่า โอ้โห โอ้โห หลุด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  จะติดไหมจะติด โอ้โห แล้วแบบมันขึ้นอย่างช้านะผม แล้วมันอยู่ไม่นิ่งอ่ะ ผมว่ารอบนี้น่าจะหลุดนะท่านผู้ชม หรือเปล่า หรือเปล่า อาจมีลุ้น โอ้ย หลุดหลุดหลุด โอ้โห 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 ผมว่านั่นไงเรียบร้อยท่านผู้ชม หลุดแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมผมขอเปลี่ยนเบ็ดก่อนเอาอันที่ดีที่สุดของผมดีกว่า ผมว่าอันที่ดีที่สุดของผมก็น่าจะอันนี้แล้วนะท่านผู้ชม น่าจะไปรอดนะ เพราะว่าสมัยที่ผมเล่นเนี่ยเบ็ดอันนี้น่าจะโหดที่สุดแล้ว แต่ว่าสมัยนี้ก็มีเบ็ดโหดๆมาเยอะแล้วนะท่านผู้ชม ผมก็ตาม meta ไม่ทันอ่ะ ผมก็เอาอันที่ดีที่สุดที่ผมมีไปใช้ก่อนกันแล้วกันนะท่านผู้ชม ผมขอดูเหยื่อก่อน เฮ้ยสาหร่ายน่าจะพอใช้ได้นะท่านผู้ชม มันให้ค่าเนี่ยผู้ชมเขาเรียกอะไรนะ โชคเยอะดีอ่ะ แถมเพิ่มติดเบ็ดไว้ด้วยนะท่านผู้ชม นี่โยนไปเลยได้ไหมตัวแรกไม่ได้นะท่านผู้ชม ปกติ exotic มันไม่ได้ออกง่ายอยู่แล้วนี่ทำไมผมถึงหวังว่าตัวแรกหยิบเบ็ดขึ้นมามันจะได้เลยวะ อ้าวนี่ไงผู้ชมติดที่ตัวที่2นะเดี๋ยวโอ้ยรอบนี้ไม่ค่อยดิ้นนะผู้ชมเพราะว่าเปลี่ยนเบ็ดมา น่าจะใช้ได้อยู่น่าจะใช้ได้อยู่ รอบนี้น่าจะตกได้ไม่ยากนะผู้ชม แต่ว่ามันก็ขึ้นช้าอยู่ดีนะผู้ชม โอ้ยแล้วคือมันโผล่มาแค่คีบนะท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้โหผมว่ามันน่าจะต้องตัวใหญ่น่าดูเลยนะ โอ้ยแต่ว่าลบ 90% เหมือนเดิมนะขึ้นช้าเดี๋ยวผมเร่งให้ดูนะ ได้สักทีนะท่านผู้ชม โอ้โห ผมบอกเลยเมกาโลดอนยังตกง่ายกว่านี้เลยนะ เมกาโลดอนที่ผมตกล่าสุดมันลบแค่ 75% เอง อันนี้ลบ 90 เลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมันเป็นแค่ฉลามหัวค้อนเองไม่ใช่เหรอเนี่ยทำไมแบบว่ามัน ดึงยากกว่าเมกาโลดอนอีกวะเนี่ย วิแต่ว่าตัวมันก็ใหญ่อยู่นะท่านผู้ชม โอ้โห เป็นฉลามหัวค้อนแบบว่าไม่ได้อยู่ในทะเลนะท่านผู้ชม มันมาอยู่แบบแอ่งน้ำข้างหลังผมเนี่ย มันไม่รู้มาได้ยังไงนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมที่ต่อไปที่ผมจะไปตกนะท่านผู้ชมเป็นเกาะแรกเลยนะ คือผมยังไม่ได้ปลาระดับ exotic ของเกาะแรกเลยนะท่านผู้ชมเล่นมาตั้งนานนะเมื่อก่อนโอ้โหเมื่อก่อนนี่ผมติด map นี้มากเลยนะก่อนที่จะมี map อะไรว่าแปลกๆเข้ามาแล้วผมก็เข้าไปติด map อื่นแทนนะท่านผู้ชม แล้วก็เหมือนลางสังหรณ์ที่ผมเลิกเล่นไปเนี่ยมันจะดีมากเลยนะคือดูบิ๊กเข้ามาบริหาร map นี้มันก็เลยดูแบบว่าไม่น่าเล่นเลยนะผู้ชมเห็นเขาเล่าต่อกันมานะ มาเอาเป็นว่าเรามาตกปลากันต่อดีกว่าท่านผู้ชมปลาระดับ exotic ของเกาะแรกนะท่านผู้ชมโอ้โห ยังไม่เคยได้เลยนะ ที่ได้มาก็มีแบบเกือบครบทุกตัวแล้วนะท่านผู้ชมขาดแค่ exotic นะท่านผู้ชม อันนี้คือผมตกมาได้สักระยะแล้วนะท่านผู้ชมยังไม่ได้ปลาระดับ exotic เลยคือแบบว่าติดยากมากเลยนะท่านผู้ชมก็สมชื่อระดับ exotic นะมันได้ง่ายๆก็ไม่ใช่ปลาระดับ exotic แล้วนะท่านผู้ชม ผมขอเปลี่ยนที่สักหน่อยนะเอามาตกข้างหลังเกาะกันมั่งดีกว่านะท่านผู้ชมเพราะว่าตกตรงนั้นนานแล้วยังไม่ได้เลยมันอาจจะแบบว่าเป็นเฉพาะบางที่หรือเปล่าที่ปลามันจะ spawn ออกมาอย่างนี้หรือบางทีอาจจะต้องใช้เหยื่อหรือเปล่าท่านผู้ชมแบบว่าปลากินเหยื่อไม่เหมือนกันนะ อันนี้ผมขอย้ายที่แป๊บนึงนะแบบว่าตรงเมื่อกี้ก็ตกมาไม่ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวลองมาตกตรงหลังเกาะพอดีเลยนะตรงนี้แบบว่ามีเขาเรียกอะไรดงสาหร่ายปลามันอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ อันนี้ก็แบบว่าไม่รู้เหมือนกันนะแบบว่าลางสังหรณ์เดาๆเอานะท่านผู้ชม ผมว่าผมควรย้ายที่ดีหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้มันเหมือนว่ามันแบบว่าไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมมันเป็นที่เฉพาะตกปลาอีกตัวหรือเปล่าเนี่ย มาต่อกันตรงหน้าเกาะนะท่านผู้ชมโอ้โหตรงนี้ก่อนมานี่ผมเจอคนโชว์ปลาไม่รู้ตัวใหญ่เต็มไปหมดเลยนะท่านผู้ชมแล้วคือปลาแต่ละตัวที่เขาโชว์นี่ผมไม่รู้จักสักตัวเลยนะโอ้โหกลับมาเล่นไม่ทันน่ะมีทั้งปลาที่หน้าตาเหมือนหลุดออกมาจากแบบว่าเทพนิยายแบบว่ามียันมังกรเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอย้ายที่ไปตกเกาะตรงนั้นนะท่านผู้ชมผมเห็นว่าไปดูคลิปมาเมื่อกี้เขาตกตรงเกาะตรงนี้นะท่านผู้ชมผมอาจจะตกได้ง่ายขึ้นด้วยแหละเพราะว่าตามคลิปนะมาเริ่มกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม นี่ตัวแรกไม่ได้นะตัวแรกมันจะได้ได้ไงนะขึ้นเครื่องหมายตกใจสีแดงแบบนี้คือไม่ได้นะท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชมผมตก stack จนจะครบ100ตัวแล้วนะยังไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมโอ้โห exotic เกาะนี้มันออกยากจริงๆนะอันนี้เกาะเริ่มต้นจริงปะเนี่ยอันนี้แบบเกาะแรกเลยนะท่านผู้ชมผมยังไม่ได้ exotic ของเกาะนี้เลยนะโอ้โห เล่นมาตั้งนานแล้วยังไม่เคยเจอ exotic อันไหนตกยากเท่าอันนี้มาก่อนเลยนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าผมตกครบ100ตัวแล้วมันยังไม่ได้ exotic เนี่ยท่านผู้ชมผมจะย้ายไปตก exotic ของตัวอื่นดีกว่านะ
โอเคผมว่าผมไปตกปลาตรงอื่นดีกว่าท่านผู้ชม exotic เกาะนี้ผมตกจนครบ100ตัวแล้วเห็น stack บนหัวผมปะผมยังไม่ได้เลยอ่ะท่านผู้ชม อะไรมันจะได้ยากขนาดนี้วะเนี่ย มันมีจริงหรือเปล่าเนี่ยปลา exotic เกาะเนี่ยท่านผู้ชมแบบว่า ผมตกจนแบบว่าไหนๆเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะท่านผู้ชมแป๊บนึงนี่นะท่านผู้ชมแบบว่าเหลือปลา exotic แค่ตัวเดียวอ่ะโหยอะไรมันจะยากขนาดนี้วะเนี่ยอันนี้ปลาอะไรเนี่ยนี่ปลาโม้หรือเปล่าไม่น่ามีจริงนะท่านผู้ชมแบบอาจจะเป็นปลาในตำนานเลยนะอาจจะแบบเขาเรียกอะไรท่านผู้ชม มีเงื่อนไขในการตกหรือเปล่า มาก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอาปลาทั้งหมดที่ตกได้เนี่ยมาขายก่อนนะโอ้ยแล้วแบบข้างๆโชว์ปลาอะไรวะเนี่ยตัวเบลเลอร์เลยเป็นวาฬออก้าหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้มันมีให้ตกด้วยเหรอคือผมตาม meta ไม่ทันนะท่านผู้ชมแบบว่าไม่ได้เล่นนานนะแล้วมีไดโนเสาร์ด้วยนะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมเกาะต่อไปที่ผมจะไปเดี๋ยวขอดูก่อนนะผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะไปเกาะไหนเนี่ย
เดี๋ยวเอาเป็นเกาะเห็ดดีกว่านะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมมุ่งหน้าไปตรงเกาะเห็ดเลยนะบอกว่าไอ้เกาะที่มีเห็ดขึ้นเยอะๆท่านผู้ชมได้ข่าวว่ามันมีเขาเรียกอะไรอะ ที่ลับ นี่อันนี้ผมไปเห็นคลิปใน TikTok มานะคือมันจะมีแบบว่าอุโมงค์เล็กๆนะอันนี้ไม่รู้แบบว่ามันมานานหรือยังนะอันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆนะอาจจะเพิ่งมาหรือมานานแล้วนะท่านผู้ชมแต่ว่า มันเป็นที่ใหม่สำหรับผมนี่ไงเข้ามาแล้วก็ได้600 XP ฟรีๆเลยนะท่านผู้ชมแล้วก็มีคนตกในนี้ด้วยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมดูก่อนนะแป๊บนึง นี่ไงท่านผู้ชมมีปลาระดับ exotic อยู่ในนี้ด้วยนะเป็นใน Carrot Garden นะสวนแครอทนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาตกเจ้าปลาในแครอทนี้กันนะหน้าตามันจะเป็นยังไงอันนี้ผมก็ต้องรอดูกันอีกทีนะท่านผู้ชม โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะเบ็ดใหม่เหรอเดี๋ยวซื้อเก็บไว้ก่อนเลยนะท่านผู้ชมไม่รู้ดีเปล่าแต่ว่ามันเป็นเบ็ดใหม่นะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มตกกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชม อุ๊ยได้เป็นตัวแรกเลยเหรอ
โอเคคุณผู้ชมผมเชื่อแล้วว่าไอ้ปลาเกาะแรกเนี่ยมันต้องเป็นปลาปลอมแน่เลยแบบปลาขี้โม้ท่านผู้ชมไม่มีทางตกได้นะส่วนนี้แบบว่าเป็นปลาของจริงนะท่านผู้ชม
ไม่ใช่ปลาขี้โม้แบบเกาะแรกนะที่ตกไม่ได้ หรือว่าผมโชคร้ายเองว่าที่ตกไม่ได้เนี่ยน่าจะอย่างสองนะท่านผู้ชมแบบว่าผมโชคร้ายเองอะ อุ้ยแต่ว่าสังเกตดีๆแล้วคนที่มาตกในเกาะนี้ผมว่าเยอะอยู่นะท่านผู้ชมจริงๆก็ไม่เยอะหรอกมีแค่3คนเองเนี่ยรวมผมแล้วด้วย
เรียบร้อยได้มาแล้วนะท่านผู้ชมเป็นอะไรอะ Carrot Shark นะท่านผู้ชมเป็นฉลามแครอทนะเดี๋ยวผมขอดูหน้าตามันชัดๆก่อน
โอเคนะตัวส้มๆแบบฉลามแครอทแต่ผมขอตกเพิ่มอีกนิดนึงนะแบบว่ามันได้ไวเกินนะผู้ชมเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปผมขอตกปลาตัวเล็กตัวน้อยในนี้ไปด้วยสัก 2-3 ตัวนะท่านผู้ชมโอ้โหแต่ละตัวก็หน้าตาแบบว่าเหมือนแครอทหมดเลยนะขนาด NPC ยังนะเหมือนแครอทแล้วปลามันจะเหลืออะไรท่านผู้ชมแบบว่าชื่อก็บอกอยู่นะ Carrot Garden สวนแครอทปลาก็เป็นแครอทหมดเลยนะท่านผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวผมมาตกกับพี่ถั่วเขียวคนนี้ดีกว่านะท่านผู้ชม โอ้ยเบ็ดเขาเบ็ดไอ้นี่ด้วยอะเบ็ดกุญแจท่านผู้ชมเบ็ดที่ต้องไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ เลเวลเท่าไหร่นะถึงจะได้ส่วนผมก็เวลยังไม่ถึงตรงนั้นนะ ก็เลยยังไม่มีเบ็ดนี้นะท่านผู้ชม
แต่ผมว่าพี่ชายคนนี้เขาจะแบบว่าตกได้ปลา exotic บ่อยมากเลยนะฉลาม exotic เนี่ยเขาตกได้ 2-3 ตัวแล้วจากที่ผมไม่เนี่ยยืนดูเข้ามานะ โอ้โหแล้วดูเหมือนว่าปลาในนี้ให้ XP เยอะมากเลยนะท่านผู้ชมไอ้เมื่อกี้ผมได้ไปตั้ง 3,000 นะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนว่าจะได้เท่าไหร่นะตัวนี้แบบว่าดิ้นแรงซะด้วยนะท่านผู้ชม ไม่ได้ดิ้นแรงดิแบบว่ามัน ขึ้นช้า ตัวนี้อ๋ออันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ด้วยนะเลยได้ 9,000 นะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปตกตรงอื่นกันดีกว่านะท่านผู้ชม ว่าแต่ทางออกมันอยู่ตรงไหนอะ แป๊บนึงนะท่านผู้ชมคือผมเข้ามาแล้วผมออกไม่ได้ อ๋อนู่นประตูมิติประตูมิติโอเคโอเค ท่านผู้ชมออกมาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาตกปลา exotic ในเกาะเห็ดกันดีกว่านะท่านผู้ชมว่าจะได้ง่ายหรือเปล่านะท่านผู้ชม
อันนี้ก็มาตกตรงเรือนะท่านผู้ชม เห็นว่าได้ alligator ด้วยนะท่านผู้ชมตรงนี้ก็เลยมาตกนะเผื่อได้ตังค์เยอะ โอ้ยแต่ XP เกาะนี้มันน้อยจังเลยอะปลาให้ XP น้อยมากท่านผู้ชมเมื่อกี้ได้ประมาณเท่าไหร่เอง100 กว่าปะมองไม่ทันอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูเทียบตัวต่อไปกันเลยนะเดี๋ยวตัวนี้ได้เท่าไหร่ดูก่อนแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมโอเค
ตัวนี้ได้ 1,500 นะนี่ขนาดตัวใหม่ด้วยนะท่านผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวผมลองขึ้นมาตกบนเรืออันนี้ก็มาตกบนเรือนะผู้ชมเหมือนว่าปลา exotic ของเกาะนี้ก็จะได้ยากเหมือนกันนะท่านผู้ชมเพราะผมตกมาสักพักแล้วด้วยแหละยังไม่ได้เลยนะท่านผู้ชม อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะ alligator เหรอของใหม่ยังไม่เคยได้แล้วกระดิ่งสั่นไว้มีอะไรท่านผู้ชมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะไม่ได้เล่นลึกขนาดนั้นอ่ะ มาขึ้นมาตกบนยอดกิ่งไม้ไม่ใช่ยอดไม้ดิรากไม้นะท่านผู้ชมไม่รู้จะได้หรือเปล่านะกาตกมาสักพักหนึ่งแล้วท่านผู้ชม ได้ alligator อีกแล้ว เว้ยแต่ว่าให้1,200นะถือว่าดีอยู่นะท่านผู้ชม ไม่แย่ไม่แย่ ผมขอย้ายที่มาตกตรงป่าชายเลนตรงนี้นะท่านผู้ชมผมไม่รู้อ่ะมันมีต้นโกงกางอยู่อ่ะเรียกป่าชายเลนนั่นแหละริมทะเลด้วยบรรยากาศน่าจะดีนะท่านผู้ชม
แล้วผมแบบโคตรแพ้ทางอะไร map อย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมแบบว่า map อะไรเล่นอะไรชิวๆอย่างเงี้ยโอ้ผมโคตรชอบเลยอะแล้วคือเมื่อก่อนผมแบบอุ๊ยแป๊บนึงนะท่านผู้ชมอันนี้แบบติดปลา exotic แล้วนะท่านผู้ชม ผมว่ามันเกี่ยวกับสถานที่แล้วแหละท่านผู้ชมแบบว่าต้องเลือกที่ดีๆนะแบบฮวงจุ้ยดีๆอ่ะ อุ๊ยอะไรอ่ะหน้าตาไม่เหมือนปลาเลยอ่ะท่านผู้ชม กล่องเหรอกล่อง exotic เหรอไม่ได้อยู่ในเกาะเห็ดด้วยนะท่านผู้ชมแป๊บนึงนะผมขอหาดูก่อนว่ามันอยู่ไหนอะ อยู่ใน ocean เหรอของมหาสมุทรเหรอ อ้าวผมตกผิดที่อ่ะเนี่ยอันนี้ผมว่าหันมานิดเดียวอะ
นึกว่ายังอยู่ในเกาะอยู่ที่ไหนได้มาตกตรงมหาสมุทรเรียบร้อยนะท่านผู้ชมแต่ว่ามันหน้าตาไม่เหมือนปลานะท่านผู้ชมมันน่าจะเอาไว้ทำอย่างอื่นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมจะเก็บมันไว้ก่อนนะยังไม่ขายนะเผื่อมันเอาไปทำอะไรได้นะผู้ชมเดี๋ยวผมกลับไปตกตรงไอ้นี่ดีกว่านะผู้ชมกลับไปตกในเกาะดีกว่าอันนี้หันหน้าออกไปนิดเดียวกลายเป็นมหาสมุทรเฉยเลยนะท่านผู้ชมนึกว่ายังอยู่ในเกาะอยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตกตรงนี้แล้วกันนะตรงแบบว่าสามแยกเลยนะท่านผู้ชมแบบว่าน้ำไหลมารวมกันตรงนี้ก่อนออกไปจากมหาสมุทรนะท่านผู้ชม วินี่ไงท่านผู้ชมได้แล้ว exotic ของเกาะเห็ดนะท่านผู้ชมไหนมันดูซิว่าหน้าตาปลาระดับ exotic ของเกาะนี้จะเป็นยังไง อันนี้ก็หน้าตาไม่เหมือนปลาอีกแล้วนะท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวนะคืออันนี้ผมตกปลาบนพื้นด้วยเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เว้ยเดี๋ยวว่าวันนี้พอแค่นี้ดีกว่านะท่านผู้ชมผมอัดมานานแล้วอ่ะเอาเป็นว่าพอก่อนนะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมดูมาถึงตรงนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับแต่ผมจะขอขอบคุณยิ่งๆขึ้นมาอีกนะครับถ้าคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปกันเยอะๆด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ